ทุกคนในวันนี้ก็กลับมาพบกับช่องไม่มี Channel นะจ๊ะ หลังจากที่เมื่อเช้าเราบอกไปว่าออมสินอะ ที่เรากล่าวว่าออมสินอะอันนั้นมันเป็นแค่เรื่องแกล้งเพื่อนเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเรื่องจริงอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็อย่าเข้าใจผิดกันเนาะ คือวันนั้นคือเรื่องแกล้งเนาะตอนนั้นอะ มันเป็นเรื่องแกล้งจริงๆนะคะ ทุกคนมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเราเป็นจริงๆมันคงไม่ใช่แบบนี้แล้วแหละ ถ้าเกิดมันเป็นจริงๆอ่ะเราไม่ต้องเอามาลง YouTube ก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้มันแค่แกล้งเพิ่งมารู้ตอนนี้ เห็นหน้ายัง เพื่อนรอรอดูอยู่นะ โอเคเนาะ เอาแค่สองสามนาทีก็พอแล้วเพราะว่าแบบ เราหน้าฝน ตกหยุดแล้วมั้ง <laughs> เหมือนผีบ้าเลย เอออะไรเห็ดปาก คือแบบทุกคน จริงๆอะถ้าเราไปกล่าวว่าเพื่อนแบบนั้นแล้วเราไปให้เพื่อนดูใน YouTube ของเราเงี้ย เพื่อนก็อาจจะเสียใจได้นะ คือแบบ แค่เราเห็นเพื่อนเสียใจมันแบบ กระทบกระทั่งถึงตัวเราเลยก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบอันนี้เลยก็ได้นะ มันอาจจะถ้าเกิดเราทำไปแบบนั้นอ่ะมันมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อกันก็ได้นะคะ ก็แบบ หวังว่าเพื่อนจะเสียใจแล้วก็แบบแชทมาบอกว่าขอโทษแล้วเนาะก็ให้อภัยให้นะเราเป็นเพื่อนกัน ขอบคุณที่เออเล่นกับเราตลอดเวลาแล้วก็ที่อยู่โรงเรียนนะแล้วก็แบบ คอยทำอะไรให้เนาะเรียกก็ไปหา เนาะแล้วก็แบบขอบคุณตอนนั้นที่สอนเลขเออการหารให้นะ โอเค สวัสดีสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายก็เอาแค่สองนาทีก็พอแล้วมันเปลืองอ่ะเราบอกแค่นี้แหละไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ